สวัสดีครับผมพบกับผมฮะเก๋าหาทำ วันนี้ผมจะมาตัดโซ่โซ่เลื่อยยนต์ของผมเองครับ โซ่เลื่อยยนต์ผมเองนี้เวลาใช้งานไปบ่อยมันจะยืดยืดแล้วเราปรับตึงตึงจนสุดมันก็ยังไม่ตึงเราก็ต้องเอาโซ่มาตัดนะครับในส่วนของบาร์โซ่ผมเองเป็นโซ่ตัดนะครับโซ่ตัด ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า หัวโต ก่อนที่เราจะไปตัดนั้นเราต้องถอดเอาโซ่ออกมาก่อนนะครับ อ่า ถอดมามันก็จะลักษณะนี้ ก่อนที่เราจะตัดเราก็ต้องขยับบาร์ ให้มันชนกับ คลัตช์ก่อน แล้วก็ดึงให้มันตึงครับอ่ามันก็จะได้ส่วนที่เราจะต้องตัดออก คือตัดออก สองถึงสาม ข้อโดยประมาณนะครับ ในส่วนของโซ่ ที่เราจะต่อนะครับจะเป็นโซ่ตัวนี้นะครับ โซ่ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ สิบห้า บาทคู่หนึ่งครับเป็นโซ่สำหรับโซ่ใหญ่หัวโตครับตัวนี้ มันจะมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้ครับ ในส่วนของอุปกรณ์การตัดผมใช้เป็น ลูกหมูแล้วใช้ใบตัด ใบตัดนี้มันจะช่วยในส่วนของเวลาเราเจียไปแล้วมันจะไม่ค่อยดิ้นมากมันจะค่อยกินทีนิดทีนิดเพราะว่ามันถ้าใช้หินเจีย เจียได้ครับแต่ว่ามันจะสั่นมากเวลาเราจับจะจับยากหน่อยเนาะ ไปดูกันว่าวิธีการตัดของผมจะตัดอย่างไรครับผมไปดูกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดนั้นเราต้องมาดูก่อนว่าข้อต่อที่เขาต่อมามันอยู่ตรงไหนครับตัดตรงข้อต่อนะครับ โอเคครับเจอครับข้อต่อที่เขาต่อมาครับ จะสังเกตได้ง่ายว่าเวลาตอกแล้วมันจะหัวไม่บานเท่าไหร่ครับที่เขาต่อมาเนาะ แล้วก็มันจะมีรูป ลักษณะรูปแบบแบบว่า ลักษณะเหมือนขีดไว้ต่อเนาะเราก็จะมาตัดตรงนี้นะครับ ตอนแรกเวลาเราตัดเราต้องตัดตัวที่ว่าเราจะต่อก่อนคือตรงรอยต่อตรงนี้คือตัดออกก่อนครับ <coughs> สองจุดนะฮะสองจุด อ่ามาดูครับ โอเค หลุดเรียบร้อยครับตัวนี้ ตัดมาแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาวัดนะครับ วัดจากตัวเครื่องแล้วก็ บาร์นะครับ เราจะวัดต้องดันให้ชนครับ ชนกับตัวคลัตช์เลยครับ แล้วก็เอาโซ่มา วัดกันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เราก็ตัดออก สองข้อครับ ก็จะตัดออกสองข้อนะครับคือ หนึ่ง สองครับ เราก็เลือกตัดตรงนี้นะครับ โอเคตัดฝั่งไหนครับเพราะว่ามันมี ค่าเท่ากันครับ โอเคผมเลือกที่ จะตัดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สองข้อเลยนะ โอเคตอนนี้ตัดออกฮะสองข้อฮะตัดออกแล้ว ทีนี้ก็เอามาวัดดูนะครับ อ่า เอาโซ่วัดอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับ โอเค ตัวนี้คือผมตัดออกแล้วมันก็จะตึงแล้วฮะ ตึงแล้วครับทีนี้เราก็จะมาตอกโซ่กันครับ ในส่วนการตอกนี้ สำคัญนะครับ คือการตอกนี้สำคัญมาก เวลาเราตอกโซ่แล้วคือให้มันบานนิดหนึ่งครับ บานนิดหนึ่ง ตอกอย่าตอก แรงมาก ตอกจน โซ่มันขยับตัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะตอกอย่างไร โอเค ก่อนที่จะตอกโซ่นะครับ ต้องดูครับว่าเราต้องเอาตัว ลำเลียงโซ่มันอยู่ด้านในนะครับ อย่างหงายออกอย่างนี้ ถ้าหงายออกอย่างนี้ ได้แก้ไขใหม่แน่นอนครับ เจียออกใหม่แล้วก็ตอกใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็จะให้ตัวลำเลียงโซ่ ตัวนี้อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ เราก็จะตอกครับ ก็คือประมาณนี้ สอดตัวนี้เข้าก่อนเนาะ สอดเข้าปั๊บ โอเค เวลาตอกครับ ค่อยๆตอกทีนี้ให้หัวมันบานนะครับ เพราะว่าในในส่วนการใส่นี้เราก็ต้องดูบนล่างด้วยครับ ว่าไม่ใช่ว่าใส่กลับขึ้นกับลงนะ มันก็จะมีแนวของมันกัน และก็มีลูกศรบอก แล้วก็ให้เราใส่ไปยังไงครับ แล้วก็ใส่ตาม ตามเพื่อนครับ คือเพื่อนมันเอาหัวลงเราก็จะเอาตัวนี้ลงเหมือนกันฮะ อ่า เว็บหายไปไหนก็ต่อ หาเจอแล้วครับ หาตั้งนานที่ไหนได้ตกอยู่ด้านล่างครับ ไปดูว่าวิธีการต่อของผมจะต่ออย่างไรนะครับผม โอเค เวลาตอกก็ตอกพอประมาณครับ ไม่ไม่ต้องตอกแน่นมาก ขอแค่ตอกให้หัวมันบานอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองขยับดูครับ จะอยู่ลักษณะนี้ให้มันขยับตัวได้นะครับ โอเค ก็ ไปประกอบเข้าดู ว่ามันจะปรับได้ขนาดไหนครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะตัดได้อีกนานเลยครับกว่าจะได้ตัดอีกรอบก็คือ จะประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับวิธีการตัดโซ่ของผมเองครับ ขอบคุณครับ